นี่ครับ ตรงนี้เขาก็มาจอดให้ คนที่มาเที่ยวหรือฝรั่งต่างชาตินะครับ มาถ่ายรูปนะครับ เป็นรถไฟเก่า แบบไปครับ ตอนนี้เราก็นี่ครับ สะพานแควใหญ่ นะคนเยอะ ข้างทางก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้า เดินไปเรื่อยๆครับ คนก็มาถ่ายรูปกัน เยอะครับ ครับ เราก็มาถึงแล้ว อุ้ยนั่นครับทีมงานเราเดินตามหลังมา บริเวณด้านข้างก็จะมีร้านอาหารนะครับ อืม
เสียววะคนกลัวความสูง
เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆครับ
ปล่อยปลาลูกไม่ตายเร็ว มีการที่ยายไปปลาถูกลูก ยายจะจับมาปล่อยที่ยายนั่งได้นะ
ว้า
เออจะตั้งที่ยายไปปลาให้ถูกก็ยายจะจับมานะลูก ปลาปล่อยจ้า ปล่อยที่ยายนั่งได้จ้า
นี่ นี่นะครับสองข้างทาง ก็จะมี ร้านอาหารครับ
ต้องโยนมันอีกมันโรงแรม
เป็นล่องเรืออีก เขื่อนสะพานบนเรือ เสียวไอ้มดพี่เล็กเสียว
อืม
นี่ปล่อยกูล่องจากเขื่อนมาก็ได้นะตอนนี้
นักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปเยอะมากครับ นี่นะครับสะพานประวัติศาสตร์
เออดิการไอ้เหี้ยมึงมาขึ้นไปอยู่ตรงนั้นดิมึงจะได้ดัง
ยังคงอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ
ถึงแม่น้ำแม่กลองแล้วนี่แล้วผ่านแล้ว
เอ้ยไม่ผ่านดิ
ผ่านดิแม่น้ำแม่กลองเดียวกัน
อืม
เมื่อนั้นคงยุ่ยแล้วแหละ
ไป
เอาเอาไอ้เนี่ยเอาไม้เขี่ยพี่เล็กแตก
กูก็ถือได้ คันไปวันหนึ่ง กลับสามทุ่มกูไปส่งที่เบียร์ คนคุกอย่างนี้ เสียวมากเลยเสียวโทรศัพท์
เจ๋งมากเลย
จับแล้วก็มันพรึดอย่างเงี้ย
นี่ครับยังคง
เครื่องนี้ไม่เสียดายใช่ไหมตลอดเออเครื่องนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่คิดมากไม่คิดมาก
ความสวยงามอยู่นะครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่ม ทยอยเข้ามา เรื่อยๆ นะครับ
แล้วก็แล้วก็อ้างว่าโทรศัพท์ตกจะทำงานยังไง
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้ตรงที่สะพาน นะครับ คลิปหน้าได้เจอกันใหม่ว่าเราจะไปที่ไหน คลิปนี้ก็สวัสดีครับ